ชีวิตเป็นของเราใช้ซะ ครับคำนี้อาจารย์มีแนวความคิดว่าไงครับ
ชีวิตนี้ไม่ใช่ของเรา เราแค่สร้างเหตุปัจจัยไปตามความเป็นจริง ถ้าเราบอกว่าชีวิตนี้มีอยู่แล้วเป็นของเราเราใช้ซะ บางคนก็เลยถูลู่ถูกังในชีวิตของตัวเองเละเทะเลย ไปกินเหล้าเมายาเล่นการพนันสำมะเลเทเมา แต่เราลืมว่ามันไม่ได้มีแค่ชีวิตนี้นะ มันมีชีวิตหน้าด้วย สร้างเหตุปัจจัยแบบไหนมันตามไปส่งผลแบบนั้นนะ ใช้ชีวิตสำมะเลเทเมาเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน ชาติหน้าก็สำมะเลเทเมาเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน อาจจะไปเกิดเป็นวัวเป็นควายเป็นหมาเป็นแมวที่ไหนก็ได้ อันนี้จังไม่เที่ยง ดังนั้นใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของกายสุจริต วาจาสุจริต ใจสุจริต ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของกุศลกรรมบทสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้ใช้ซะแบบนั้นดีเลย เธอพยายามในการเดินออกจากความชั่วความเลว พยายามเดินออกจากความทุกข์ แม้ไอ้ความที่เรากำลังเดินออกนั้นมันจะมันน่ารักน่าเอ็นดูรักใคร่น่าสมัครสมานสามัคคีมากเหลือเกินยินดีมากกับความสุขนั้น แต่มันมีโทษมีภัยในภายหน้า ก็ต้องฝืนอดกลั้นอดทน แกล้วกล้าอาถรรพ์เดินออกจากมันมาให้ได้ เพราะถ้าเราเดินออกมาไม่ได้ วันหน้าที่เราได้รับความทุกข์ เราจะได้รับทุกข์เจียนตาย หรือได้รับทุกข์ถึงตาย อย่าแลกเลย มันไม่คุ้ม